สินค้าในร้านเป็นสินค้าที่เราตัดเอง ช่างตัดก็คือเป็นช่าง ใน3จังหวัดของเราเอง ผ้าเราสั่งผ้าจากจีน โดยสั่งผ่าน ร้านขายของจากกรุงเทพค่ะ แล้วก็เราถ้าเกิดบางแบบที่เราจะสั่งผ้าก็คือต้องรอประมาณ2อาทิตย์ บางแบบก็สามารถสั่งได้เลย ที่ไม่ใช่พิมพ์ลาย ถ้าพิมพ์ลายก็ต้องรอประมาณ2อาทิตย์ค่ะ ผ้าก็คือเป็นผ้า ตามสถานการณ์ช่วงนั้นๆว่าเขา หมายถึงว่าถ้าเป็นช่วงเทศกาลรายออย่างเงี้ยผ้าก็จะเปลี่ยนไป ก็จะเป็นผ้าแบบ ลักษณะตามเทศกาลหรือถ้าเป็นไม่ใช่เทศกาลก็เป็นผ้าที่เน้นสวมใส่สบายเนื้อผ้า ประมาณนี้ค่ะ แบบก็คือเราจะเอาแบบจาก ฝั่งมาเลอินโด แล้วก็เอามาประยุกต์เป็นแบบให้เป็น คนไทยใส่ได้ อย่างนี้ค่ะ ตั้งนะคะก็เราเอาต้นทุนผ้าบวกค่าใช้จ่ายในการที่ส่งผ้ามาแล้วก็บวกค่าช่าง แล้วก็ดูการตลาดนะคะว่า ประมาณสินค้าที่ใกล้เคียงกันเนี่ยเขาตั้งราคาอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราตั้งราคาก็คือไม่ได้แพงกว่าตลาด อาจจะถูกกว่านิดหน่อยกำไรก็คือว่า ไม่ได้เน้นกำไรแบบว่าเยอะมากอะค่ะเน้นให้แบบว่า ช่างอยู่ได้เราอยู่ได้อย่างเงี้ยค่ะ คือแล้วก็ดูตลาดราคาแบบเหมือนกับว่าราคาที่เขาขายหน้าร้านจริง ๆ แล้วก็ราคาในออนไลน์ว่าเขาตั้งอยู่ราคาแบบสินค้าที่ใกล้เคียงกับเราเนี่ยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ เราก็ตั้งเป็นราคากลาง ก็จะมีทางหน้าร้าน แล้วก็จะมีการผ่านตัวแทน แล้วก็จะมีการ ผ่านการไลฟ์สด นะคะเป็น3ช่องทางใหญ่ ๆ แล้วก็จะมีการผ่านการกลุ่มต่างๆ ที่เขาให้โพสต์สินค้า อย่างนี้ก็จะมีลูกค้าตอบกลับเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ เป็น4ช่องทาง แต่ถ้าช่องทางหลักๆ จริง ๆ ก็คือหน้าร้านกับทางออนไลน์จะมาแรงค่ะ เราต้องดูการตลาดว่าช่วงนี้ค่ะ โดยทั่วไปอ่ะเหมือนเป็นทุกๆเทศกาลก็จะมีการจัดโปร แล้วก็เราอาจจะแบบกระตุ้นยอดขาย โดยการที่ว่าดูแบบ ช่วงที่แบบถ้าเหมือนกับว่าช่วงโควิด ช่วงซบเซาหรือช่วงที่เป็นเทศกาลอย่างเงี้ยมีการจัดโปรตลอดเลยโปรก็คือ เหมือนกับว่าลดกำไรออกไป เพื่อกระตุ้นยอดขายอย่างอื่น คือกำไรบางอย่างอาจจะได้น้อยลงบางอย่างก็คืออาจจะได้แบบ เท่าทุน แล้วก็บางอย่างก็คือได้กำไรที่เท่าทุน เพราะว่าเราจะมีการระบายสินค้าออกในการที่ช่วงที่จัดโปร อย่างเช่นว่าถ้าเป็นในออนไลน์ก็อาจจะมีการส่งฟรี อาจจะมีการแบบว่า ตัดการส่งเป็นส่งฟรี2ชุดเป็นส่งฟรีอะไรเงี้ยเป็นการกระตุ้นหรือว่าลดค่าส่งลง หรือว่าลดราคาสินค้าลง ของพนักงานก็คือ จะช่วยกันหมดเลยนะคะอย่างเช่นว่าลูกค้าเข้าหน้าร้านก็คือใครทันก็คือ ขายหน้าร้านถ้าเกิดว่าใครไลฟ์สดอยู่ก็ไลฟ์สดพนักงานร้านนี้จะไลฟ์สดได้ทุกคนหน้าร้านได้ทุกคนตอบแชทแล้วก็ทักแชททุกอย่างได้ทุกคนคิดเงินออนไลน์ได้ทุกคนเพราะว่าเราฝึกช่วงแรกที่เข้ามาทำอาจจะบางคนก็ไม่ได้เลยแล้วก็เราก็ต้องจ้างช่วงที่เขาไม่ได้เลยพอผ่านการฝึกระยะหนึ่งถ้าเขาไม่ได้เราก็จ้างไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่เราจ้างได้ก็ต้องเป็นคนที่มีคุณภาพที่สามารถทำงานได้ หน้าร้านก็ต้องเน้นการใส่ใจลูกค้าการบริการการจัดร้านสถานที่ตั้ง จากที่ทำธุรกิจมา10 กว่าปีนะคะที่ตั้งก็มีความสำคัญแล้วก็การแบบว่าบริการลูกค้าหมายถึงว่าเป็นแบบ พยายามทำเป็นแบบ เป็นลูกค้าแบบที่ทำความสนิทสนมกับลูกค้าอันนี้เป็นหัวใจหลักเพราะว่าแบรนด์ของกะก็ขายตั้งแต่กะเรียนจบก็คือใช้หลักอย่างนี้ตลอดกับลูกค้าอะไรอารมณ์อร่วยได้หน้าร้านก็คือจะทำตลอดแต่ การขายออนไลน์ก็คือเพิ่งจะมาเป็น 4-5 ปีหลังนี้การขายออนไลน์ต้องมีความละเอียดอ่อนในการส่งสินค้าต้องมีการตรวจสอบชื่อที่อยู่ต้องมีการตรวจสอบสินค้าก่อนจะใส่ซองลงไปเพราะว่าทุกอย่างจะเกิดค่าใช้จ่ายเพราะถ้า ลูกน้องส่งผิดไปปุ๊บผิดอยู่ที่ทางร้านเช่นไซส์ผิดไม่ใส่กระดุมสีผิดทุกสิ่งทุกอย่างต้องตีกลับจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการตีกลับมาแล้วก็ตีกลับไป แล้วก็มันก็จะเกิดความยุ่งยากกระบวนการมันจะซับซ้อนกว่าการขายหน้าร้านเยอะ แล้วก็การขายในออนไลน์ก็คือต้องเปิดแล้วก็ปิดการขายให้รวดเร็วแล้วก็ให้แบบตรงจุดอย่างเช่น ต้องเหมือนกับว่าสื่อสารให้เขาเข้าใจมากที่สุด เพราะไม่งั้นก็จะมีการเปลี่ยนแบบเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนการใส่ไม่ได้เยอะมากไม่เหมือนหน้าร้านจะวิธีการขายแบบเดิมจะง่ายกว่า นะคะของแถมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกค้าเหมือนกับว่าถ้าเป็น ในออนไลน์ก็คือส่วนมากจะเป็นการลดค่าส่งเหมือนค่าส่งโดยทั่วไปอะค่ะเขาก็จะคิดโดยตีเฉลี่ยเลยก็คือ40 บาทถึง50 บาทแล้วก็ตัวถัดไป10 บาทแต่ร้านเราจะคิดค่าส่งตอนนี้ก็คือเหมือนพวก ขนส่งเขาจะลดราคาลงมาโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่25 บาทเราก็จะคิดตามจริงที่25 บาทเลยแล้วก็ เหมือนกับว่าตัวต่อไป10 บาทถ้ามีการสั่งซ้ำหรือว่ามีการสั่งตั้งแต่2ชิ้นขึ้นไปเราก็จะเอาตัวนี้เป็นเหมือนกับว่าจุดแข็งก็คือเราจะลดราคาให้มากกว่าที่จะแถมแบบพวกของแถมลงไปหรืออะไรอย่างนี้เราจะแถมเป็นตัวเงินคือไม่ต้องส่งเพิ่มมาบวกอีก10 บาท10 บาทอย่างนั้นไม่ต้องมากกว่า